รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Auto Like ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยนะคะ ที่จะพบกับน้องแอมเช่นเคย ทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งกว่าๆแบบนี้ค่ะ และสำหรับเทปนี้นะคะ ก็เป็นเทปปลายเดือนแล้วนะคะ น้องแอมก็ยังคงพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่เดิมแห่งนี้เลยค่ะ กับ Sheep Village นะคะ ร้านอาหารสไตล์ Farm and Restaurant นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆค่ะ กับซอยจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบหกทับหนึ่ง นะคะ ตรงมาสุดซอยก็จะเจอร้านเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้บอกเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แอมแนะนำไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถแวะเวียนกันมาได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Auto Like ที วี น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้าง ไปดูกันในช่วงแรกเลยค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะกับ Auto Like Society นะคะ วันนี้พี่นกและพี่ใจแอนนะคะ จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของพฤติกรรมนะคะ สิบ อย่างยอดฮิตค่ะ ที่ผู้ขับรถนะคะ ยังคงทำผิดกฎหมายกันอยู่ค่ะ ในช่วงของ Auto Like Gossip นะคะ พี่จูนจะมาเมาท์มอยกันถึงสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยค่ะ กับเรื่องของโปรเจกต์โบแดงนะคะ Thailand Car of the Year ค่ะ ที่กำลังจะประกาศผลเร็วๆนี้ค่ะ ในช่วงของ Auto Like Event วันนี้จะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ มีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ ในช่วงของ Auto Like Knowledge วันนี้นะคะ จะได้พบกับรถต้นแบบอีกหนึ่งคันที่มีความน่าสนใจเลยค่ะ นั่นคือ เอ็ม จี ซี เอส Concept นะคะ ซึ่งเชื่อเลยค่ะว่าปีนี้นะคะ จะมีการผลิตและก็จัดจำหน่ายจริงในบ้านเรากันค่ะ ในช่วงของ Auto Like on Tour นี้นะคะ จะได้พบกับ ปิกอัพ เปลี่ยนโลกค่ะ อย่าง Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ซึ่งทริปนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพี่นกของเรานะคะ จะไปสัมผัสไกลกันถึงประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ ในตอนนี้เดี๋ยวเราไปพบกับผู้สนับสนุนใจดีของทางรายการสักครู่เดียวค่ะ
Auto Light Society สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ทั้งแรงทั้งประหยัด Mazda สาม Sky Active Nissan เอ็น พี สามร้อย Navara แกร่งเกินคาดฉลาดเกินใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีรพงศ์
ครับสวัสดีครับ
ครับ ปลายเดือนแล้ว
ครับผม
หาเรื่องบ่นกันดีกว่า
ครับ
<laughs>
เรื่องอะไรที่ ที่เราต้องเจอกันอยู่บ่อยๆ
ขับรถเนี่ยแหละครับผม
ครับผม
คือพฤติกรรมการขับรถที่
คือรถมันเหมือนกันทั่วโลกอะ วิธีการขับรถเนี่ยของคนแต่ละประเทศ ของคนแต่ละเมือง ของคนแต่ละครอบครัวเนี่ย มันก็แตกต่างกันไปทำให้รถยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันเนี่ยมีความแตกต่างกันในการใช้รถใช้ถนนอยู่บนท้องถนน
อ่า ไม่ได้ทุกคนนะที่อยากจะบอกว่าเป็นการขับรถที่ทั้งผิดมารยาทผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ควรทำครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาข้อแรกเลยแล้วกัน
ครับ
ครับ จะเลี้ยวแล้วไม่เปิดสัญญาณ
อันนี้ อันนี้คืออย่างงี้ ผม ผมต้องเริ่มต้น คือผมเคยไปเรียน อ่า โรงเรียนสอนขับรถยนต์ที่แบบมีมาตรฐาน แล้วก็แบบไม่มีมาตรฐาน
เขาไม่สอนให้เปิดไฟเลี้ยวไง
ใช่ครับ จับพวงมาลัยแน่นๆ ไม่ต้องไปห่วงเปิดไฟแล้วขับให้ได้ก่อน รักษาเลนไม่ให้รถตรง นี่ นี่คือ คือสิ่งที่ผมเจอมา
อ่าฮะ
ผมผมเห็นชัดเลยว่า
ครับ
ไอ้โรงเรียนแบบไม่ได้มาตรฐานกับแบบได้มาตรฐานเนี่ย ซึ่ง ซึ่ง
ต่างกัน
ใช่
อ่านั่นเป็นหนึ่งในสิบแล้ว
ครับข้อที่สองเนี่ยคือการเปิดฮัซาร์ดหรือไฟกระพริบสองข้าง
ข้อที่สอง
หรือว่าไฟผ่าหมาก
โอ้โห
หรือไฟฉุกเฉินเนี่ยนะครับที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้เปิดเฉพาะรถหยุดจอดนิ่งเท่านั้น ในที่ที่ห้ามจอดหรือในที่ที่คับขัน
ครับ
ห้ามเปิดขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่
เขาพอฝนตกหนักเปิดไฟกระพริบใช่ไหมฮะเปิดไฟ
ครับ
hazard เนี่ยแล้วเกิดปัญหาอะไรคุณไม่มีไฟเลี้ยวใช้ครับพอคุณจะเลี้ยวเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายนะฮะไม่มีใครรู้แต่คุณเข้าใจว่าคุณเปิดไฟเลี้ยวเกิดอุบัติเหตุครับ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับข้อที่สามเบียดแทรกขึ้นสะพานอย่างเงี้ย
ครับ
คือเขากำลังต่อคิวกันเลยนะคันนี้มาปึ๊บแล้วก็แทรกเข้าขึ้นสะพานผมว่าโอ้มารยาทการเข้าคิวยังไม่มีเลยแล้วคุณจะมาขับรถได้ไง
ไม่ ไม่มีอยู่แล้วครับ คือถ้าเกิดสมมุติถ้าเราไปต่อแถวยาวในขณะที่เลนซ้ายว่าง ไม่มีใครทำครับ ใน ในประเทศไทยเนี้ย ผมบอกได้เลยมีที่ผมเห็นเนี่ย <laughs> ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ว่าจะคิวยาวแค่ไหน เขาก็จะเข้าคิว
อ่าฮะ
ต่อให้เลนซ้ายว่าง เขาก็จะไม่ไปแทรก
<laughs>
นะครับ
ครับ
ข้อที่สี่เนี่ยสำคัญมากเลยก็คือ
เออเออเออ
ร้านเนี้ยดัง เอ่อ กล้วยแขกร้านนี้ดัง เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ดัง
<laughs> แล้วทำไมอ่ะ
กาแฟร้านนี้อร่อยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วไม่มีที่จอดรถ ก็จอดริมถนนริมฟุตบาทเลย แล้วก็ แล้วก็ลงไปซื้อเลย โดยที่ไม่สนใจ
ข้อที่ห้า
ครับ
ปาดจากเอ่อซ้ายนะครับซ้ายสุดนะไปขวาสุดเพื่อไปยูเทิร์น
ครับ ข้อที่หกที่ยิงกันตายเนี่ย มันเป็นสาเหตุอย่างนี้ครับ คุณศักดิ์ณรงค์ครับข้อที่หกเนี่ยสำคัญมากเลย
ครับ
คือเปลี่ยนเลนบ่อยๆ ซ้ายทีขวาทีแบบว่า คือดูหนังฟาสบ่อยดู
เลนเชน
ดูแบบรถแข่งบ่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เปลี่ยนเลนไป ทีนี้พอบังเอิญไปปาดหน้ารถคันที่เขามีปืนเนี่ย เขาก็โมโห เขาก็ยิง
ก็ผมไม่รู้ว่าคันนี้มีปืนเนี่ยพี่
บาดเจ็บบ้าง ตายบ้างอะไรเงี้ย คือ คือมีการยิงกันบนถนน
<laughs> อ่าฮะ
เพราะว่าสาเหตุเนี้ย สาเหตุการเปลี่ยนเลนบ่อยๆ
ครับ
ครับ
ข้อที่เจ็ดนะฮะขับรถเร็ว ขับรถเร็วไม่แปลกนะ แต่เร็วในที่คับขันหรือที่แบบทางแคบในซอยอะไรเงี้ย
ครับ
จะรีบเร็วไปไหน ในซอยคนเดินผ่านเด็กลูกเด็กเล็กแดงสุนัข
ครับ ครับ ข้อที่ แปด เนี่ยก็คือการเปิดไฟตัดหมอก คือไฟที่แบบว่ามันไม่ ไม่ควรจะเปิดในภาวะปกติ
อ่ะ ข้อที่เก้านะครับ เปิดช่องทางพิเศษเอง คือบางเวลาเนี่ยทางจราจรจะเปิดให้ทางนี้สวนมาได้ หรือว่าเอ่อเราสามารถไปได้สามเลน สวนกลับมาได้แค่เลนเดียวเลย แต่เฉพาะเขาอนุญาต
ครับ
ด้วยความเคยชินทำเองไงอ่าเมื่อวานก็เคยผ่านทางนี้ได้ ช่องนี้ได้ก็ทำบ้าง มันผิดกฎหมายครับผม
ข้อสุดท้ายฝ่าฝืนป้ายจราจรและฝ่าฝืนกฎจราจร คืองี้ เอ่อ มันแยกสองแบบ
อ่า
มีป้ายห้ามกลับรถแล้วคุณกลับรถ อันนี้ฝ่าฝืนป้าย
อ่า อ่า
สี่แยกทุกสี่แยก ถ้าไม่มีป้ายบอกว่าให้กลับรถได้ หรือว่าเจ้าพนักงานจราจรให้กลับรถได้เนี่ย
ครับ
คุณต้องจำไว้เลยว่ามันเป็นกฎหมายห้ามกลับรถตามสี่แยก ผม
แถมอีกข้อได้ไหม
ครับ
ข้อสิบเอ็ดเลยนะฮะ
ครับผมครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ครับ
บางคันติดข้างหน้า ไม่ติดข้างหลัง เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ข้างหลังจราจรไม่เห็นไง ขับผ่านไปกว่าจะเรียกก็ไปนู่นแล้ว
ครับผม
ถ้าทำผิดกฎหมายได้ง่ายๆอย่างนี้ เออมัน อย่าทำเลยครับ
ก็ ก็ไปทำอย่างอื่นที่แบบใหญ่ๆไปเลย แบบ
<laughs> ปล้นแบงก์อะไรเงี้ยเหรอ
เออ ก็แล้วแต่
เดี๋ยวออกรายการทีวีเดี๋ยวกูเดี๋ยว
ครับผม
<laughs> เอาละครับ ก็เป็น สิบ ข้อบวกหนึ่งแล้วกันนะผมแถมให้อีกข้อสำหรับการทำผิดกฎจราจร
ครับ
แล้วก็ผิดมารยาททางการใช้รถร่วมกันเนี่ยที่เราเอามาบ่นๆกัน ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ด ข้อเนี่ยอย่าใช้เลยสักข้อนะครับ เราบอกว่ามันไม่ดี
ครับ
เราก็เชื่อว่าสังคมก็บอกว่ามันไม่ดีนะครับ
ครับผม
อ่าครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปฟังน้องจูนในช่วง Auto Like Gossip ดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเผลอแป๊บเดียวนะคะคณะกรรมการของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยชุดปัจจุบันนี้นะคะที่นำทีมโดยนายกสุดเฟี้ยวนะคะอย่างเฮียเปียกวัชรธรรมศรีทำงานมากว่าสองปีนะคะก็ใกล้ครบวาระในเดือนมีนาคมนี้แล้วละค่ะ แต่ถึงแม้จะใกล้เลือกกรรมการชุดใหม่นะคะแต่กรรมการชุดปัจจุบันนั้นนะคะก็ยังคงเดินหน้าทำงานไม่ยอมหยุดเลยละค่ะเอาเฉพาะช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้นะคะจนเห็นอย่างน้อยก็ สามสี่ งานแล้วละค่ะแต่ที่เป็นอภิมหาโบแดงจนต้องปรบมือให้ดังๆนะคะนั่นก็คือการคัดเลือกรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะหรือ Thailand Car of the Year สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะคะในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเลยก็ว่าได้นะคะที่จะมีการประกาศผลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วละค่ะ จบงานนี้แล้วถึงเดือนมีนาคมเลือกตั้งกรรมการชุดใหม่จูนก็หวังว่าเราคงจะได้เห็นรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปีต่อๆไปให้เหมือนครั้งแรกนะเจ้าค่ะ
ก็ลุ้นๆนะหนึ่งในหกใครจะได้เป็น
ครับ
Thailand Car of the Year คันแรกของประเทศไทย
ของโลก
ของโลก ใช่ใช่ Thailand Car
ใช่เพราะว่า Thailand Car of the Year
มีที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็หวังว่าทีมต่อๆไปจะสานต่อไปนะครับผมครับ
ครับ ครับผม
ช่วงนี้ขอบคุณน้องจูนสำหรับ Auto Like Gossip ครับ แล้วพบกับผมพร้อมกับคุณเวรพงษ์ในช่วง Auto Like Society ได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับ
Auto Like Event
บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์ฮิเดสึเกะ ทาเกซิเอะ ประธานบริหาร และคุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด พร้อมด้วยคณะบริหาร จัดงานแถลงข่าวถึงความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ณ โรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่า ซอยสุขุมวิท ยี่สิบเจ็ด โดยปีที่ผ่านมานั้น Mazda มียอดขายถึง สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน ขยายตัวสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมี Market Share อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากตลาดรถยนต์รวมประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน คัน ซึ่งยอดที่ได้รับมาจาก Mazda สอง ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบเอ็ด คัน บี ที ห้าสิบ Pro แปดพันห้าสิบสี่ คัน Mazda สาม เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คัน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สามพันแปดร้อยสามสิบสอง คัน Mazda ซี เอ็กซ์ สาม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ที่เหลือเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ และ ซี เอ็กซ์ ไนน์ ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวเกิดจากการแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่สู่ตลาดมากถึง ห้า รุ่น และที่สำคัญคือสามารถก้าวขึ้นครองอันดับ สาม ของตลาดรถยนต์นั่งนั่นเองครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ Mazda ยังคงเดินหน้าสร้างความสำเร็จด้านยอดขาย โดยเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่สู่ตลาดมากถึง เจ็ด รุ่น พร้อมงัดกลยุทธ์การตลาดมาใช้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งปี และตั้งเป้าหมายยอดขายขยายตัวสูงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่หมื่นสี่พัน คัน พร้อมกับ Market Share ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากตลาดรวมที่คาดว่าจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาครับ
เรามีความมั่นใจนะครับที่จะทำตลาดในปีนี้นะครับ การเปิดตัว ซี เอ็กซ์ สาม เมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับซึ่งเรา ทำตลาดใน segment ใหม่นะครับซึ่งเป็น segment ที่มีการเติบโตขึ้นนะครับในกลุ่มของ เอส ยู วี นะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ Mazda สามารถที่จะ ตั้งเป้าและก็พยายามที่จะเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดในปีนี้ครับ
Auto Like Knowledge.
แม้ว่าจะเป็นแบรนด์ใหม่ในบ้านเรา แต่ก็ต้องยอมรับว่าค่าย เอ็ม จี เดินหน้าบุกหนักกับตลาดรถยนต์ไทยไม่น้อยทีเดียวครับ ตั้งแต่ เอ็ม จี ซิกซ์ Compact Car ไซส์ใหญ่ ตามด้วย เอ็ม จี ทรี Sub Compact แสนน่ารัก รวมถึงแฮชแบ็กอย่าง เอ็ม จี ไฟว์ และนี่คือรถต้นแบบ เอ็ม จี ซี เอส ที่ เอ็ม จี ประกาศว่าจะขึ้นลายผลิตเพื่อจำหน่ายอย่างเต็มตัวภายในปีนี้ และถือเป็นการเปิดตลาด เอส ยู วี ครั้งแรกของค่ายนี้ในบ้านเรานั่นเองครับ สำหรับ เอ็ม จี ซี เอส Concept นั้นเป็น crossover รูปลักษณ์แปลกตา ที่เพียบพร้อมด้วยดีไซน์แบบหรูหรา ด้วยกลิ่นอายความเป็นแฟชั่นสไตล์อังกฤษ การออกแบบลงตัว ผสานความทันสมัย โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเส้นสายสถาปัตยกรรมของตึก ที่มีเอกลักษณ์อย่าง The Shade of Glass ไฟหน้าและไฟท้ายได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากความงามของผลึกเพชร ที่มีการจัดมุมองศาให้แสงตกกระทบ เพื่อแสดงเฉดสีและความสวยงามของแสงที่เปล่งประกายออกมาเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่มีความโดดเด่นทันสมัย และลงตัวด้วยความเป็นสปอร์ตต้นแบบคันนี้ ซึ่งถูกบรรจงสร้างขึ้นโดยทีมงานออกแบบของศูนย์ออกแบบรถยนต์ เอ็ม จี Global Design Center ที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ ส่วนจะโดนใจแฟนรถยนต์บ้านเราหรือไม่นั้น รอวันเปิดตัวแล้วมาดูกันครับ
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งนะคะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Like on Tour ค่ะ ซึ่งเทปนี้นะคะพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งเป็นเทปแรกของการเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อไปสัมผัสกับปิกอัพเปลี่ยนโลกค่ะ อย่าง Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
ออโต้ไลท์ออนทัวร์
Autolife on Tour วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นครับ โดยเราเดินทางมาที่เกาะคิวชูนะครับซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ทางภาคใต้ของทางญี่ปุ่นนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองโออิตะครับ โดยด้านหลังของเรานี้คือสนาม Autopolis International Racing Course นะครับซึ่งเป็นสนามที่มีความยาวประมาณ สี่จุดหก กิโลเมตรนะครับเป็นระดับ เอฟ ไอ เอ เลยนะครับ โดยเราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับรถปิกอัพซึ่งถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทยนะครับ นั่นคือ Isuzu D-Max Blue Power นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาดูว่าสำหรับอากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับ เราก็รถปิกอัพขนาดนี้นะครับ สามารถ จะมีสมรรถนะขนาดไหนนะครับ ผมพาคุณผู้ชมเดินทางไปพร้อมกันครับ ก่อนอื่นเลยคงต้องพูดถึงสนามแข่งรถนานาชาติ Autopolis International Racing Course ที่จังหวัดโออิตะบนเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่น ที่นี่ถือว่าเป็นสนามระดับนานาชาติ ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีความโดดเด่นด้านภูมิทัศน์ที่สวยงามตามธรรมชาติ โดยตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สามพัน เมตร มีความยาวถึง สี่พันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร ส่วนที่กว้างสุด สิบห้า เมตร ส่วนที่แคบสุด สิบสอง เมตร และมีระดับความสูงของแทร็กที่ต่างกันถึง ห้าสิบ เมตร ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของสนามแห่งนี้ และสำหรับภารกิจของคณะสื่อมวลชนไทยที่เดินทางสู่สนามแห่งนี้คือการทดสอบรถปิกอัพรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ซึ่งเปิดตัวในตลาดเมืองไทยเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ก่อนจะจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าช่วงแรกจะมีเพียงรุ่นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเท่านั้น ส่วนเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด กำหนดจะวางตลาดในเดือนมีนาคมนี้ แต่ด้วยชื่อชั้นและความไว้วางใจของลูกค้า ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Blue Power ขึ้น ด้วยยอดจองที่ถล่มทลายไปเลยล่ะครับ ตลอดระยะทาง สาม รอบ รวมแล้วกว่า สิบสี่ กิโลเมตร สำหรับการได้สัมผัสเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ในสนามแห่งนี้ ที่มีทางตรงยาวๆแค่ตรงพิทเลน ที่เหลือเป็นทางโค้งแบบล้วนๆ ซึ่งถือว่าโหดไม่ใช่เล่น แต่เมื่อได้สัมผัสแล้ว ก็กลายเป็นบทพิสูจน์ได้ว่าขนาดของเครื่องยนต์มันไม่ใช่สูตรตายตัวในแง่ของสมรรถนะจริงๆครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นใช่ไหมครับ แหมก็ต้องยอมรับว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ที่ให้พลังออกมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั้น ไม่ได้เป็นรองและเหมือนจะเหนือกว่าเครื่องยนต์รุ่นเดิม สองจุดห้า ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo ไม่น้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งในช่วงทางตรงที่นับว่าปรูดปราดทีเดียวครับ ขณะที่เครื่องยนต์มีน้ำหนักลดลงถึง หกสิบ กิโลกรัม และปรับตำแหน่งเครื่องยนต์ให้เข้าใกล้ห้องโดยสารยิ่งขึ้น ส่งผลให้จังหวะการเข้าและออกโค้ง ให้ความรู้สึกในแง่ของเสถียรภาพดียิ่งขึ้น จนหลายๆ ครั้งแทบจะลืมไปเลยว่ากำลังขับปิกอัพในสนามแข่งระดับโลกเลยล่ะครับ โดยภาพรวมของปิกอัพเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรคันนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับแหละครับว่าสำหรับคำว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลก ที่ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนเป็นแค่คำโฆษณาเท่านั้น แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ลองสัมผัสกับเครื่องยนต์ขนาดแค่ หนึ่งจุดเก้า ลิตร แต่ให้สมรรถนะที่เหนือกว่าเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตรนั้น ผมเชื่อว่าคำคำนี้จะไม่ใช่คำโฆษณาอีกต่อไปจริงๆนะครับ
แหมคุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวนะคะ เวลาของรายการ Auto Like ที วี ของเรานะคะ ก็หมดลงแล้วค่ะ แต่กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งกว่าๆแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการของเรานะคะ ย้อนหลังได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Auto Like ที วี YouTube Instagram นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีแอปพลิเคชัน ที วี Thailand ที่สามารถดูสดๆออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ น้องแอมยังคงเอาใจแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ของทางรายการอีกเช่นเคยค่ะ กับการร่วมสนุกนะคะในการตอบคำถามค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ ตอบมาว่า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ของเรานะคะ ให้แรงม้าออกมาเท่าไหร่ ถ้าทราบคำตอบก็ส่งมาเลยค่ะ กับ สอง ช่องทางนะคะ เอส เอ็ม เอส หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ส สอง สองสี่หกแปด นะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ โดยการตอบที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ inbox มาตอบหลังไมค์นะคะ เท่านี้ก็ลุ้นรับไปเลยนะคะ กระเป๋าเดินทางเก๋ๆสวยๆจาก Isuzu ของเราค่ะ โดยแต่ละช่องทางนะคะ เราจะมอบให้ สาม รางวัลสำหรับผู้ที่ตอบได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องค่ะ เอาเป็นว่าใครอยากได้กระเป๋าเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ อย่าลืมส่งกันมาเยอะๆค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ น้องแอมก็ต้องขอฝากเรื่องราวของรายการ Auto Like ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไว้เพียงเท่านี้ค่ะ กลับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมนะคะ ทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งกว่าๆแบบนี้สำหรับคืนนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ